สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ นิวส์จาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดือนที่แล้วขลุกขลักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดนึงก็เลยหลายๆราศีอัพไม่ครบนะคะ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ เอ่อเช่นเคยวันเดือนปีเกิดนะ เช็คได้ที่ใต้คลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นที่ปกไว้ให้ ต้องคุยกันก่อนต้องบอกกันก่อนว่าการดูดวงของเราเนี่ยเป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ ว่ามันย่อมไม่สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทุกคนได้ เนื่องจากมันจะมีเรื่องของวันเดือนปีเกิดและการกระทำการดูดวงเนี่ยนะคะ เป็นการเหมือนเปิดแผนที่เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะทำแบบไหนยังไงประกอบการตัดสินใจ อย่าเอามาจริงจังเป็นแนวทางเป็นแบบ ต้องเป็นแบบนี้ตามดวงทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ โอเค เดี๋ยวการดูดวงรอบแรกนะคะ เช่นเคยจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ทั่วไปนะคะ แล้วก็ช่วงหลังจะเป็นเรื่องของความรัก เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดือนนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างของชาวราศีกันย์ มีไพ่สวนสาธารณะ Public Park นะคะ ไพ่หมีหมายถึงว่าบุคคลที่ มีมี เส้นสายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีพละกำลังมีอำนาจ และตามมาด้วยไพ่การศึกษาไพ่หนังสือ หมายความว่าเดือนนี้คุณจะได้พบผู้รู้ ได้มีทางออกไป ได้มีการออกไปพบปะพูดคุยกับคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคุณ หรือว่าจะมีอำนาจที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ให้ไอเดียให้ความคิดอะไรบางอย่างเรานะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเชิงวิชาการหรือว่าไปขอข้อมูลไปขอความรู้จะดีมาก โดยเฉพาะสำหรับนักศึกษานักเรียนหรือคนที่กำลังจะไปศึกษาอะไรต่ออย่างเงี้ยนะคะ ไปขอทุนหรือไปขอข้อมูล ไปขอเอกสารไปพูดคุยเรื่องอะไรบางอย่างที่มันดูซีเรียสจริงจัง เขาจะช่วย เขาจะเกื้อหนุนให้ เขาจะให้ข้อมูล เขาจะสนับสนุนนะคะ หรือว่าคุณสามารถไปคุยกับเจ้านายได้ เป็นจังหวะค่อนข้างดีในเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีกันย์ หรือบางคนอาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์งานในช่วงนี้ ไพ่บอกว่าค่อนข้างดี ขอให้ เอ่อทำลักษณะตัวเองให้มันดูซีเรียส ดูจริงจังขึ้นมา ดูน่าเชื่อถือ อันนี้มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ บางครั้งอาจจะไม่ใช่เจ้านาย อาจจะเป็นคนในครอบครัวเราเองก็ได้ อืม ทีนี้มาดูสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ถ้ามันไม่ชัดเราจะเปิดเพิ่มเติมนะคะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของความรักมาดูก่อนมีอะไรน่าสนใจในเดือนนี้ สี่ ดาบมองเห็นไหมเนี่ย Judgment ให้ออกแนวขาวอ่ะ เอ ราศีกันเดือนนี้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีอำนาจจริงๆ เดือนนี้คุณจะมีเรื่องให้เครียดกังวลนะคะ ดังนั้นแต่ว่าจะมีคนคอยอุดคอยเกื้อหนุน คอยช่วยเหลือดูแล ดังนั้นเดือนนี้เราเห็นถึงคุณจะต้องไปคุย ไปปรับไปเรียนรู้ ไปขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจจากคนใดคนหนึ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราที่เรานับถือนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกที่ขึ้นมา เราอยากจะปรับแสงนิดนึง อ่ะคิดว่าดีดีสุดได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ Four of Swords หมายความว่าเดือนนี้ การจะทำอะไรมันค่อนข้างที่จะติดขัดยุ่งยากไปซะทุกอย่างนะคะ แล้วเอาจริงๆเนี่ยบางคนคาดหวังบางสิ่งบางอย่างให้มันมากกว่าเดิม ให้มันล่วงหน้าให้มันทำได้ แต่มันติดขัดเหมือนมัน reach the max มันเต็มสุดแล้วมันไปได้สุดแค่นี้ สิ่งที่จะช่วยก็คือประคองตัวเองให้รอดหรือว่าพักเป็นบางช่วงไพ่บอกว่าตอนนี้นะ มีปัญหาอะไรถ้าเป็นเรื่องการงานไปคุยกับเจ้านาย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะคะ บอกว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะหนักมากๆพอสมควร แล้วก็เฉพาะเรื่องสุขภาพก็หนักพอสมควร แต่ว่าคนรอบข้างของคุณดีมาก เดือนนี้เขาจะให้ข้อมูลเขาจะให้อะไรหลายๆอย่างมาช่วยคิดช่วยแก้ไขหรือว่าประคองตัวเองให้รอดปลอดภัย ถ้าจะลงทุนทำธุรกิจไพ่บอกว่าขอเป็นสักช่วงปลายเดือนจังหวะจะดีขึ้น ถ้าเป็นช่วงต้นเดือนยังไม่โอเค หรือใครที่ทำงานอยู่ตอนนี้ ถ้าจะขอขึ้นเงินเดือนหรือจะไปเคลียร์กับเจ้านาย คุยได้ แต่อย่าเพิ่งไปลงหลักลงลึกอะไรมากมายนะคะ ไปเกริ่น เพราะตอนนี้สถานการณ์ของคุณคือยังไม่พร้อมที่จะก้าว ยังไม่พร้อมที่จะทำ เอ่อเราเห็นถึงถ้าเกิดเป็นเรื่อง business เรื่องการงานเรื่องจะเปิดร้าน อย่าเพิ่งใจเย็นๆสถานการณ์ไม่ดี แต่ว่ามันมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าคุณยื่นกู้มีโอกาสที่จะอนุมัติแต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้ คุณจะต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนได้รับคำแนะนำอะไรอีกหลายอย่างนะคะ ก็ตอนนี้พักไว้ก่อน สถานการณ์มันค่อนข้างดีขึ้น จากเดือนที่แล้วจะมีเรื่องรื่นเริง จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ จะมีเรื่องสุขกายสบายใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ต้องเตรียมเตรียมตัวดีๆ บางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะคะ มันเป็นสถานการณ์ภายนอก ทีนี้ สิ่งที่จะเป็นเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงกลางเดือนหลังวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเป็นต้นไปสัปดาห์ที่สอง ช่วงต้นเดือนมันจะนิ่งแล้ว ช่วงสัปดาห์ที่สองนิ่งกว่า ปวดหัวเครียดกังวล แปด เก้า ขึ้นมาขนาดนี้ ให้ระวังสุขภาพของตัวเองนะคะ กังวลสถานการณ์มันไม่ดีแต่ว่าตัวคุณเองจะใช้ความคิดไมเกรนขึ้นคิดหนักคิดมาก บางที เซนซิทีฟใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆตอนนี้คือแบบพร้อมที่จะดิ่งเต็มที่ดังนั้นคุณรู้แล้วพยายามรักษาสภาพกายสภาพใจตัวเองคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณมีคนคอย support คุณมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคิดซะว่าเป็นเป็นช่วงจังหวะของกงล้อที่มันหมุนต่ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันกำลังจะกระโดดขึ้นมามันต้องมีก่อนที่จะขึ้นถึงจุดสูงนะลงกงล้อมันต้องมีการหมุนหมุนอย่างเงี้ยบังเอิญคุณมาอยู่ช่วงประมาณนี้เดี๋ยวจังหวะมันก็ขึ้นต้องรอนิดนึง ให้ระวังสุขภาพตัวเองดีๆด้วยอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องไปล้มป่วยนอนโรงพยาบาล ไม่ได้หนักแต่ว่าตัวเองกังวลเครียดไปแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีต้องต้องมีการนอนพัก ร่างกายไม่เท่าไหร่แต่ใจอะดิ่งไปแล้วประมาณนี้นะคะอืม ทีนี้เราเริ่มต้นได้ช่วงประมาณไหนเอาจริงๆคนรอบข้างยังมองว่าคุณยังพอไปได้ในขณะที่คนอื่นอาจจะเจ๊งอาจจะล้มละลายไปแล้วแต่คุณยังพอไปไหวไปรอดนะคะช่วงประมาณ ช่วงประมาณสัปดาห์ท้ายๆมันจะมีอะไรบางอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะก็ รอสถานการณ์แป๊บหนึ่งปลายปลายเดือนจะค่อยๆดีขึ้นจะเริ่มเห็นทางจะเริ่มมีหนทางสว่างไสวอะไรที่เคยคนที่รอช่วยอยู่เขาจะเข้ามาช่วยคุณได้ก็จะต้องรอจังหวะประมาณนั้น ทำธุรกิจอะไรมันก็จะค่อยๆฟูขึ้นยังไม่มาเต็มที่แต่มันจะดีกว่าช่วงต้นเดือนถ้าจะเข้าไปคุยงานไปเคลียร์งานคุยกับผู้ใหญ่ได้แต่ยังลงมือทำอะไรไม่ได้แต่ช่วงปลายเดือน ถ้าคุณคุยไว้แล้วเรียบร้อยช่วงปลายเดือนค่อยๆทำไปทีละอย่างอย่างละนิดละหน่อยอย่างเงี้ยได้นะคะจังหวะมันจะเริ่มมา สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานประจำไพ่บอกว่า เหนื่อยเหมือนถ้าเกิดใครรอประเมินขึ้นขั้นอะไรหลายๆอย่างแล้วมันยังไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการมันเหมือนจะดีแต่สุดสุดมันสุดแล้วมันได้แค่นี้หรือทำงานกับเพื่อนเราก็ทำเต็มที่แล้วแต่ทุกอย่างมันไม่เอื้อเลยนะคะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นใจคุณตกไปแล้วใจดิ่งไปแล้วงานหนักทำเต็มที่แต่ไม่มีใครเห็นแต่จริงๆแล้วมีคนเห็นนะคะนายเห็นอยู่เพื่อนเห็นอยู่คนที่ทุกคนเห็นแต่มันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้มันจะมีช่วงที่ทุกคนได้แต่นั่งมองแล้วแล้วก็ปล่อยคุณดิ่งลงไปอย่าปล่อยตัวเองจมปลายเดือนทุกอย่างพอสถานการณ์เข้าที่ทุกคนจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น การเงินเช่นกันต้นเดือนอาจจะเครียดกังวลนะคะยัง ถามว่า หนักหนาสาหัสไหมเขาใช้คำว่าไม่ได้ เงินพอมีไม่ได้ขาดขนาดนั้นไม่ได้หนักขนาดนั้นมันพอมีทางออกแต่คุณรู้สึกว่าคุณกังวลคุณกังวลมากๆจิตตกมากๆกับเรื่องเงินนะคะเหมือนเหมือนแบบเคยได้ใช้ประมาณนี้หรือมีวางแผนต้องใช้รอจังหวะแต่มันไม่ได้มันไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็รอไปแป๊บหนึ่งแล้วช่วงปลายเดือนเงินจะเริ่มมีเข้าใครที่แบบติดหนี้เราหรือว่าเราไปทำเรื่องกู้เรื่องยืมใครจังหวะปลายเดือนเงินจะเข้ามายังมาไม่หมดนะคะมาทยอยทยอยมาประมาณนึง อืม King of Swords ก็ Devil ไพ่บอกว่า หนักจริง หนักมาก แต่ว่า ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบสิ้นไร้ไม้ตอก มีให้ใช้แต่มีไม่เขาเรียกว่ามัน มันไม่ได้ดังใจประมาณนี้ประคองตัวเองดีๆ แล้วเดี๋ยวปลายเดือนจังหวะทุกอย่างจะดีขึ้น รวมถึงสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพกลางเดือนหนักที่ที่หนักๆเลยก็คืออาจจะมีเหนื่อยๆเมื่อยล้า อากาศอากาศไม่ค่อยอาการไม่ค่อยดีไมเกรน หน้ามืดบ้างเล็กน้อย แต่ว่าตัวเองอาจจะกังวลมากกว่าปกติ เปิด Google ปุ๊บ โอ้โห ฉันนี่เป็นมะเร็งแน่ๆ อะไรประมาณนี้ ตั้งสติดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอเดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะ ถ้า เราสภาพจิตใจเราโอเค เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเราจิตตกร่างกายเราก็จิตร่างกายเราก็แย่ไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ อืม มีคนช่วยเหลือ อันนี้ไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ตัดความคิดแย่ๆ ซึ่งยากมาก แต่ว่าทำค่ะ มันจะดีต่อตัวคุณ ทีนี้นะคะ มาหลังจากที่ดูเรื่องการงานไปแล้ว สถานการณ์ไม่ค่อยอำนวย จะเป็นเฉพาะช่วงต้นเดือนแค่นั้นนะ อย่าเพิ่งตกอกตกใจ แล้วก็ อย่างที่บอกมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มไปหมด ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะ เดี๋ยวขอดูไฮไลท์หน่อย มีอะไรน่าสนใจในเรื่องไฮไลท์ของชาวราศีกันย์บ้าง หนู โอเค เดือนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะ มีความสัมพันธ์ที่ toxic อาจจะไม่ค่อยมีความสุข อาจจะมีการทะเลาะกับแฟน อาจจะมีการบอกเลิก เลิกบ้างไม่เลิกบ้างบ่อยๆ อะไรเงี้ย หรือว่าไปเจอคนที่เราแอบชอบคนรักของเราทำเรื่องอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่ไพ่บอกว่ามันก็เลยสั่นคลอนความรู้สึกไม่ว่าเหมือนจิตตกแล้วทุกอย่างมันแย่ไปหมด ทั้งๆที่สถานการณ์มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกกังวล แต่ไพ่บอกว่าเนี่ยมีดอกไม้มามีคนให้กำลังใจนะคะมันแย่สถานการณ์แย่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างของฉันมันพังทลาย แต่ มีคนคอย support แล้วก็สถานการณ์มันไม่ได้หนักขนาดนั้น ใจเย็นๆตั้งสติแล้วมาลองคิดดู มันจะมีทางออกนะคะ ในเรื่องความรักและการงาน เรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณจิตตก มันก็เลยจะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะจิตตกก็เลยหนักหน่อย แต่เอาจริงๆมันไม่หนักขนาดนั้นสู้นะ มาดูคนโสดกันดีกว่าราศีกันที่โสดอยู่ <laughs> ยูนิคอร์น <laughs> ไพ่ห้า ไพ่แปด ไม้แปดเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญ ไพ่บอกว่าเดือนนี้สับสนวุ่นวายใจ เดี๋ยวขอซูมไพ่นะคะ ไพ่ เดือนนี้ดูสับสนวุ่นวายจิตจิตวุ่นวายจิตใจ คนโสดเนี่ยให้ระมัดระวัง เดือนเดือนนี้หงุดหงิด ทำงานเยอะ มีคนเข้ามาคุยมากหน้าหลายตา แต่ถามว่ามาในเชิงคนรักไหม มันไม่เชิงใช่ แล้วก็จะชอบมีคนมาเชียร์ให้เราคบกับคนที่เราไม่ชอบ อีกฝ่ายก็ไม่รู้ชอบเราไหม แต่เราไม่ชอบเขา แล้วมันทำให้หงุดหงิดวุ่นวาย พอเราปฏิเสธก็จะมีคนบอกว่าโหยเลือกมากเลือกเยอะ คนอย่างนั้นนี่ก็จะมีคนนินทาเราอีกแล้ว แต่ แต่ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ของคุณกับคนอื่นมันไม่ได้แย่มันจะมีแค่คนสองคนที่พยายามที่จะมาเป่าหูหรือวิเคราะห์วิจารณ์ พอเราไปหยิบคำพูดมาเราก็จะเครียดอีกแล้วแต่ว่าเอาจริงๆสถานการณ์เขาไม่ได้เขาคือคนที่รักก็ยังรักเราเช่นเคยนะคะคนที่ไม่รักทำยังไงก็ไม่รักเขาจะนินทาเขาจะว่าเขาจะอะไรเงี้ยต่อให้ดีแค่ไหนมันก็ไม่โอเคแต่ดังแต่ว่าคนที่รักเราก็ยังมีอยู่เดือนนี้ยิ่งโดนนินทายิ่งทำงานยิ่งแบบอะไรมากมาย การงานคุณจะดีขึ้นแล้วก็คุณจะได้รับมิตรภาพจากคนอื่นที่เขาแบบ ที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับคนที่ว่าคุณน่ะคุณจะได้รับความเห็นใจคุณจะได้รับความชื่นชมในการทุ่มเทในการการใช้ชีวิตมิตรภาพอะไรต่างๆของคุณนะคะดังนั้นคนโสดเดือนนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักจริงจังสักเท่าไหร่มีคนพยายามจับคู่มีคนพยายามจะวิจารณ์สถานภาพของคุณหรือการวางตัวของคุณอย่าไปสนใจ เพราะว่ายิ่งเขาว่าเท่าไหร่จะยิ่งมีคนรักและมีคนเห็นค่าคุณมากเท่านั้นดีไม่ดียิ่งคุณโดนกดมากๆจะมีคนเข้าหาอาจจะเป็นรักแท้หรือจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูคนที่ โสดแบบมีคนคุย โสดแบบมีคนคุยนะคะคุณได้ไพ่ Empress อืม อ่าฮะ Six of Wands Four of Swords มัน slow pace เนาะไพ่ทุกตัวไพ่เดินเอื่อยๆช้าๆเรื่อยๆสบายใจแต่ความสัมพันธ์เอาจริงๆมันก็คุยกันได้เรื่อยๆอะค่ะมันก็เหมือนจะดี ดีทุกอย่างแต่ว่ามันยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นคนรักบางทีคุณอาจจะมานั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่คบต่อดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปสนใจคุณจะปล่อยมันไปความสัมพันธ์มันก็ก็เรื่อยๆมันช้าๆด้วยอาจจะสถานการณ์หลายอย่างมาหาไม่ได้มาเจอไม่ได้ อะไรแบบหลายอย่างมันทำให้คุณความสัมพันธ์ของคุณช้ามากๆแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนมีเราเป็นคนที่ห่วงเขามากมากกว่าเขาห่วงเราถ้าเราไม่คุยเขาก็จะไม่ไม่ส่งเมสเสจไม่คุยมาหาก่อนอะไรเงี้ยหรือจะเป็นฝั่งเราที่คอยใส่ใจดูแล in place เนาะถามว่าแย่ไหมเขาเราคุยเขาก็คุยนะคะแต่ถ้าเราไม่เริ่มเขาก็จะไม่ตอบมันก็เลยรู้สึกเหนื่อยอึดอัดใจแต่ถ้าไม่ได้คิดมากความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีมุ่งหน้าไปสู่ความสัมพันธ์อย่างช้าๆแต่ว่าพอได้ไพ่ตัวที่สี่บะสี่สี่ดาบลงมาเนี่ยมันรู้สึกมันไม่ขยับมันไม่ไปไหนมันไม่ได้ดังใจขนาดว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้เร่งอะไรแล้วเขายังช้ากว่าฉันเลยดังนั้นอาจจะมีหลายๆคนยุติความสัมพันธ์หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อยๆห่างกันออกไปถามว่าแย่ไหมไม่แย่คุยเมื่อไหร่ก็ยังคุยเขาก็ยังตอบกลับมาแต่ถ้าแต่จะเป็นฝั่งเราต่างหากที่ใส่ใจและดูแลมากกว่าประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกพอไม่สบายใจจิตตกอะไรมันก็แย่ไปหมด แต่จริงๆมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด แล้วหลายคนรู้สึกว่าความรักทางไกลหรือว่ามันคนรักมันควรการคุยกันมันควรจะคุยมากกว่านี้ มันควรจะใส่ใจมากกว่านี้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจบ้าง แต่น่ะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยรอสถานการณ์ที่มันจังหวะดีๆ มันอาจจะทำความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะคะ แค่ไม่ได้ดังใจ อ่ะ ทีนี้มาดูคนโสดแบบ เลิกรากับแฟน เพิ่งเลิกกันไปสดๆร้อนๆ ไอ้ยะ สิบ of Cups Ten of Cups ไอ้ยะ Queen of Wands เขาคิดเขากังวลเขาห่วงเขาหวง เขาจะมาโยนหินถามทางมาส่องเฟซมาอะไรหลายๆอย่างมาถามว่าเป็นยังไงกินข้าวหรือยัง อยากกลับมาใจจะขาดนะฝั่งนั้นเนี่ย มาทำเป็นหมาหยอกไก่มาดูมาเช็คอะค่ะว่าคุณเป็นอย่างไรแบบไหนมีใครหรือยัง อืม นั่นแหละ เดือนนี้มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือว่าถ้าเกิดคุณมีงานเลี้ยงรุ่น หรืออาจจะมีเขาอาจจะชวนคุณไปงานแต่งงานเพื่อนไปเจอกันไปปะกัน หรือที่บ้านเขาถามหาที่บ้านเราถามหาเขาอะไรประมาณนี้นะคะ Queen of Wands เขาก็ยังสนใจสงสัยอยู่ว่าคุณเป็นยังไง The Fool ก็ เนี่ยถ้าคุณไม่ว่าอะไรเขาก็กระลิ่มกระเลีย วนๆอยู่ในตรงนั้นอยากกลับมา คุณอยากกลับไปหาเขาไหม เอาจริงๆตัวคุณก็อยากกลับไปหาเขามีโอกาสกลับมาได้นะไพ่ Six of Cups คนรักเก่าวนกลับมาหา อืม คนที่เคยรักคนที่เคยรู้สึกดีต่อกัน วนกลับมานะเดือนนี้มีโอกาส เขา คิดยังไงกับเรา Temperance อยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากเข้ามาคุยในสิ่งที่มันเคยผิดพลาด อยากเข้ามาเคลียร์กัน บางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้ว่ามันจะจบด้วยการกลับมาคบกันหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจอะไรบางอย่าง ว่ามาเคลียร์ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ตอนนั้น เขามีใครหรือยัง มีคนคุยบ้างนะคะ เรื่อยๆ มีคนที่กำลังคบหาดูใจ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเปิดตัวเป็นคนรักอะไรนะคะ แต่ว่ามีคนที่เขาคุยออกงานด้วยกันหรือไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย มันมันก็สำคัญกว่าเพื่อนคนอื่น แต่ว่า มันก็อาจจะไม่ใช่แค่คนสองคน แต่มันมีตัวที่เขาเล็งเอาไว้บางอย่าง แล้วเขาก็แบบ เฮ้ วอกแวกมาเจอเราอะไรประมาณนี้ ก็อยู่ที่คุณว่ายังไง แต่ถามว่ามีโอกาสจะกลับมาคบกันไหม ไพ่ ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมา ส่วนจะคบกันไหมก็อีกเรื่องนึง มีโอกาสนั่งปรับความเข้าใจกินข้าวกินน้ำชา คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวก็ไปต่อกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าคุณจะเอายังไงต่อ คุณยังรักเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จากเท่าที่ดูก็คงรักแหละ ก็คงยังรู้สึกดีๆอยู่ แล้วเขาเป็นยังไง Temperance อยากกลับมาคุยมาเคลียร์ เป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ยนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกัน แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะก้าวหน้าไปถึงแค่ไหน มีโอกาสนะคะ แล้วคนที่มีคนรักล่ะ คนที่มีคนรักนะคะไพ่ King of Pentacles อ่าฮะ Ace of Ace of Cup แล้วก็ The Strength นะคะ เดือนนี้ไพ่บอกว่าคนที่มีคนรักสถานการณ์ดีอะทั้งเงินทั้งทอง ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยคุณจะหนักมาจากไหนก็ตาม คุณจะได้รับการดูแลใส่ใจจากคนรักเป็นอย่างดีนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่คอยดูแล เอาเงินเขาแหละมาดูแลเราอะไรเงี้ยนะคะ ชาวราศีกันย์ เขาเรียกว่าดูแลแบบราศีกันย์ ของทุกอย่างหรูหราอาหารทุกอย่างจัดเต็มอะไรเงี้ยนะคะ ทุกอย่างต้องดูดีจุดเทียนหอมต้อนรับ ก็ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายไหนจะเหนื่อยมา จะมีการเคลียร์ มีการช่วยเหลือ มีการใช้เงินบำบัด มีการดูแลใส่ใจอาหารจัดเต็มออกไปต้องการอะไร ก็ แต่ว่ามันโอเคมันก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิตามใจตัวเองแต่ทุกอย่างเพื่ออนาคตเพื่อคนสองคนเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่ถ้าเกิดคุณกำลังที่จะสร้างบ้านเล็งใครที่กำลังมองหาบ้านมองหาที่อยู่อาศัยอยู่พักร่วมกันหรืออาจจะย้ายเข้ามาด้วยกันอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้หรือว่ามีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยต่อเติมห้องเพื่อ อนาคตอย่างเงี้ยเป็นไปได้หรือบางคนวางแผนที่จะมีบุตรช่วงนี้ โอกาสถือว่าดีหรือมีการซื้อข้าวซื้อของจัดเต็มดูแล therapy ทุกอย่าง happy มีการทะเลาะไหมมีบ้างเป็นบางครั้งแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมเราเห็นว่าฝ่ายชายไม่ว่าไม่ว่าชาวราศีกันจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามนะในความสัมพันธ์คนที่เป็นผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่ยอมผู้หญิงซะมากกว่าประมาณนี้ นะคะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเราว่าค่อนข้าง happy ทั้งหมดทั้งปวงเราว่า ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยจากงานมาจากไหนก็ตามคู่ของคุณจัดเต็มและดูแลกันเป็นอย่างดีค่ะคุณเองก็ดูแลคู่ของคุณอย่างดีเหมือนกันอ่าทีนี้เรามาดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเรื่องคู่เราไม่มีปัญหาเราว่าราศีกันดวงความรักดวงคนรอบข้างถือว่าดีมากๆสถานการณ์มันอาจจะสถานการณ์เรื่องงานต่างๆมันอาจจะจังหวะไม่ค่อยดีแต่คนรอบข้างของคุณดีสุดๆ support สุดๆอ่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ไพ่บอกว่า Seek an Expert เนี่ยกลับมาเช่นเคยกลับมาเหมือนเดิมไพ่ใบเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ เอ่อกับคุณลูกหมีกับคุณหมีเนี่ยนะคะเป็นไพ่เซตเดียวกันดังนั้นไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามบอกเลยว่ามีคนคอย support มีคนคอยดูแลคุณไม่ต้องเป็นไม่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยทั้งสิ้นเดือนนี้นะคะถ้าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามล้มหนักแค่ไหนก็ตามคุณมีทางออกขอแค่คุณไปขอความช่วยเหลือไปขอความเห็นเขาไม่ว่าจะเรื่องงานหรือความรักความรักไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่งานนี่แหละนะคะ แล้วถ้าเป็นความรักไพ่อยากจะบอกอะไร ความรักทั่วไปไพ่บอกว่าเปิดใจหน่อยนะ อย่า คือทำ คือบางทีเรายึดติดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้น บางทีความรักมันไม่ได้มาในรูปแบบของแฟนหรือการเข้ามาจีบ มันเริ่มจากการเป็นกัลยาณมิตร หรือว่าบางทีความรักก็ไม่ใช่คนรักอย่างเดียว มันเป็นคนอื่น มันเป็นเพื่อน มันเป็นความรักจากครอบครัวอะไรเงี้ยนะ เดือนนี้คุณจะได้รับความสัมพันธ์ดีๆ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ไม่ห่วงชาวราศีกัน ห่วงแค่ความคิดที่กังวลแบบราศีกัน ราศีกันจะเป็นคนที่คิดซับซ้อนและคิดเป็น step ขั้นตอนข้ามไปประมาณสามปีอะไรอย่างเงี้ยกังวลล่วงหน้า ตัดตรงนั้นออกไปทุกอย่างปลอดภัย safe ทุกคนรักคุณค่ะ เจอกันเดือนหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ